ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเย็น หลัง5 โมงครับผม วันนี้ก็เลิกงานมาก็ ครับ วันนี้ก็ได้ออกหมายแล้วครับผมครับ สงกรานต์ปีนี้ครับก็ให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะผม ครับพรุ่งนี้ก็ออกหมายอยู่ที่เขื่อนลำตะคองเช่นเคยครับผม วันนี้ก็ออกช่วงประมาณ7 โมงครับ ออก หมายคนเดียว ก็จะไปซ้ำที่เดิมด้วยแบบไปเช็คหมายด้วยว่า น้ำเขื่อนนี่ก็ จะ แบบไงล่ะ แห้งลงคลองหรือเปล่า ครับ จุดคลองสำคัญที่สุดครับว่าปลาจะมา ชุมนุม ครับ ต้องไปดูวันพรุ่งนี้ ว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับผมก็ยืนอยู่ตรงมอครับผม นี่ครับ นี่ครับ ยืนตรงมอครับผม นี่ครับ ยาว เอาครับ ไปปากช่องโคราช นี่ครับ เป็น ด้านหลังครับผม ครับ ก็มันจะเป็นทางลัดครับ ทางลัด ครับ ส่วนมาก ทางลัดกลับมุ่งกลับบ้านครับ เขาจะวิ่งมาทางนี้ครับผม ก็ทางนี้ครับ แล้วก็ ออกไป ปากช่องครับ มาทางนี้ครับผม นี่ครับ มาเป็นทางลัดครับ ถ้าไปทางนู้นใหญ่อาจจะรถติดมากครับ ครับ เขาเพิ่งลาดยางเสร็จ เดี๋ยวผม ถ้ามาจากปากช่อง เข้าสู่ กรุงเทพนี่ครับ เส้นนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ออกไปพวกกลางดงถนนมิตรภาพครับ พวกกลางดงครับไปทางกรุงเทพครับ ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับรถเขาเริ่มทยอย มาจากกรุงเทพ ไป โคราชครับ มาเส้นนี้ครับผม เป็นทางลัดครับผม ครับผม ก็ ครับ เขาเพิ่งลาดยางใหม่ เป็นทางลัด อาจจะไปทางนู้นอาจจะรถติดเยอะครับ ก็ผมก็พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะครับ บรรยากาศ ช่วงเย็น ก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่รู้จะอธิบาย ยังไงจะถ่ายให้ดู ครับจะเป็นวงเวียนครับผม เส้นนี้ครับจะทะลุออกไปปากช่องครับ ถนนมิตรภาพครับผม ครับ วันนี้ก็ มาถ่าย คลิปครับ ครับ เส้นนี้ครับที่ผมนี้ครับ จะไปกลางดงครับผม คนที่เขามาจากกรุงเทพ ครับวิ่งเส้นนี้ครับ ครับตามนิ้วเลยครับผม นี่ครับไปทะลุออกปากช่องครับผม ครับ เส้นนี้ครับผม ก็วงเวียนที่เห็นนี้ครับ เลี้ยวซ้ายทะลุออก ไปหนองค่า มันทะลุออก ไปปากช่องได้ครับผมแต่อ้อมหน่อยครับผม นี่ครับ ถนนเส้นหลักที่ ยามเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เขาจะ วิ่งเส้นนี้ครับเป็นเส้นทางลัดครับผม นี่ครับ นี่ครับเส้นทางลัดครับผม นี่ครับ ไป แต่ผมพาเดินชมไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ก็วิ่งยาวไปเลยครับผม ทะลุออก ปากช่องถนนมิตรภาพ ครับ วันนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยครับไม่ได้ออกหมายครับ จะออกวันพรุ่งนี้มา7 โมง ออกหมายหาตีปลาครับ ผมก็ วิ่งทางนี้ครับ นี่ครับทะลุออกไปปากช่อง ทางสะดวกสบายครับก็ ถ้าไปวิ่งถนนใหญ่ครับรถอาจจะติด ช่วง วันหยุดของ งานครับ ผมก็หยุดประมาณ8 วัน ก็ได้ออกหมายสะใจแท้ เส้นถนนมิตรภาพอาจจะรถติดเยอะ เขาจะมาวิ่งเส้นนี้ครับเป็นเส้นลัดครับผม ครับ เส้นลัด เข้าไป โคราช ไม่ใช่ปากช่องโคราชครับ ครับเส้นนี้ครับ นี่ครับ ครับก็วิ่ง ยาวเลย ครับ ใครจะมา เส้นขากลับกรุงเทพเขาก็ วิ่งเส้นเดิมครับ ครับทางลัดเส้นเดิม ขาไปกับขามาครับ ครับไปปากช่อง ก็อันนี้ไปกรุงเทพ ก็ขาไปขามาครับ ครับ นี่แหละครับ นี่ไปปากช่องครับผม ไปปากช่อง แต่ขากลับก็มาเส้นเดิมครับ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังตกดินครับ เดี๋ยวผมก็อัปเดตไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรครับ ถ้าไม่ได้ออกหมายก่อนนี้ครับ ถ่ายบรรยากาศแถวบ้าน ก็จะมีใครมารับชมหรือเปล่า ครับนี่ครับ เขามา ขานะครับเขามากรุงเทพครับ โอเคครับนี่ ไปโคราช เป็นทางลัดครับ ครับ ครับ ไปเห็นสามแยกนี้ครับ ก็ ตรงยาวไปเลย ไปปากช่องโคราชเลยครับ ไม่ต้องกลัวรถติดครับ ถ้าวิ่งเส้นถนนมิตรภาพอาจจะรถติดเยอะ ครับ ก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ บรรยากาศ ครับผม ครับเดี๋ยวผมขอฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับผม ก็ เริ่มจะมืดจากค่ำแล้ว อากาศเริ่มเย็นเริ่มเย็นเริ่มหนาว นี่ครับ ผมขออัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรต่อแล้วก็รอติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็ถ้าวันไหนก็ไม่ได้ออกหมายก็นี่ครับ หาถ่ายคลิป เล่นๆครับ ขอฝากด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ ขอยอด subscribe ด้วยครับ ฝากช่องตุ้ยทำหากิน Channel ครับ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ พอจะมี ใครมารับชมหรือเปล่าคลิปนี้ครับ ทำแต่คลิปตกปลาคลิปแบบนี้ก็ยังไม่ค่อย ได้ทำบ่อย เดี๋ยวผมจะลองทำดูครับว่าจะมี มารับชมหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวผมก็จะขยันทำคลิปแบบนี้บ่อยๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดหนึ่งได้นะครับผม ไปแต่เขื่อนนะทำคลิปแต่ตกปลาครับ ไม่ได้โอกาสทำคลิปแบบนี้ น้อยมากครับ จะทำคลิปแบบนี้ครับ ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผมก็ ขอขอบคุณด้วยครับผมที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจและติดตาม ตุ้ยทำหากิน Channel ก็ผมขอ อำลา เท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ ก็สวัสดีครับ